สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ดูดวง คนที่คุณห่างออกมาสำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมังกร นะคะ รายละเอียดวันที่กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ มันจะมีใต้ description box นะคะ ว่าพฤษภกันมังกรวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราจะแบ่งพลังงานฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะเพื่อนๆ คุณอยู่ฝั่งนี้ เขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราจะแยกฝั่งผู้หญิง ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ โอเคนะคะ ชาวส่องนะคะ ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ชาวธาตุลมและชาวธาตุไฟนะคะ ก็ถ้าพลังงานสลับไปสลับกันเอาเองนะคะ หมอแจนไม่รู้จักชาวธาตุดินตัวคุณและคนของคุณเป็นการส่วนตัว ทั้งหมดทั้งมวลที่แปลไพ่คืออ่านจากพลังงานของไพ่เท่านั้น เราไม่ได้รู้จักใครนะคะ เป็นการส่วนตัวคุณหรือคนของคุณนะคะ ให้ใช้เวลาเราฟังพลังงานจากไพ่ที่หมอแจนอ่านในทุกคลิปนะคะ ให้เรายึดบริบทของตัวเราเองก่อนกับคนของเรานะคะ สิ่งที่เป็นเนี่ยมันใกล้เคียงไหมใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากจะได้คำตอบในอนาคตเป็นของเราเอง เราต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ บางสิ่งไหนที่มันบอกอะนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับเรา แปลว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนอื่น เพราะเราดูแบบภาพรวมกว้างๆ โอเคนะ เราจะมาเปิดพลังงานของชาวธาตุดินหนึ่งใบนะ ตอนนี้หรือตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็ตามแต่นะคะ เข้าใจตรงกันนะ นะคะ พลังงานคนของคุณและนะ พลังงานคนของคุณ แล้วก็ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุดินอะ ตัวคุณนะ มองคนนี้อย่างไร นะคะ และในความสัมพันธ์น่ะนะคะ คุณมองเขาอย่างไร อืม ในความสัมพันธ์เนี้ย นะ ตัวเขาอะมองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ อ่ะ ตัวเขามองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะ ตอนนี้แหละ เดือนพฤษภาคม อ๋อ หมอ หมอลืมบอกสโคปนะ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ คุณรู้สึกอย่างไรนะ ชาวธาตุดินนะคะ ตอนเนี้ย อ่า เดือนพฤษภานี้ โอเค Judgment หนึ่งถ้วย แล้วก็ เก้าดาบ ตัวเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้แหละ Justice The uh, Two of Cups Nine of Wands สิ่งที่มัน challenge นะคะ ท้าทายในความสัมพันธ์นี้คืออะไร ตัวคุณและเขาออกสิบเหรียญ ถ้าคุณบอกเขาได้นะ ธาตุดินคุณจะบอกอะไรเขา สี่ดาบ เขาอยากบอกอะไรคุณ สี่ถ้วย โอ้โห โอเค มา เอาคำแนวโน้มนะ ในความสัมพันธ์ สามดาบ เก้าดาบ เออ ไม่ใช่ เก้าไม้เท้า สามดาบ เก้าไม้เท้า เดวิล อ่ะ เราเปิดไปเลย โอเค เรียบร้อย อ่ะ เรามาฟังพลังงานนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะนะคะ โอเค ไปกันต่อนะ พลังงานตัวคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมชาวธาตุดินนะคะ คุณได้ King of Wands นะ จริงๆตัวคุณเนี่ยนะคะ คุณก็มาโฟกัสเรื่องงานนั่นแหละนะคะ คุณพยายามโฟกัสเรื่องงาน แต่คุณอะถ้าถามว่าคุณยังรู้สึกเหมือนว่ามี passion หรือรอคนคนนี้ไหม เหมือนคุณทำเป็นเหมือนว่า โอเค เราไม่ได้สนใจหรอก แต่มันเหมือนว่าคุณอะในความสัมพันธ์อะคุณเกี่ยวข้องกับเขาเรื่องงาน และก็คุณอะรอให้เขาอะนะ ที่จะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณโฟกัสที่ตัวของคุณเอง คุณรู้นะว่าตัวคุณเองอะนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับงาน คุณอะไม่ค่อยจะขยับหรือทำอะไร เอ่อ หมายถึงว่า รอนะคะ เราเป็นฝ่ายหญิงอะนะ เราพยายามทำงานให้หนัก แต่ถามว่าเราถอยห่างออกมาแล้วเนี่ย เราจะมาโฟกัสที่ตัวเรา และเราก็จะมาเห็นคุณค่าในตัวเองว่า อ้าว ตัวฉันก็มีดีนะ ตัวฉันก็มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาฉันเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเราอ่ะ จะต้องไปรอโฟกัสนะคะ กับคนนั้น เออ นะคะ กับคนนั้น มันเหมือนว่าคุณอะรอคอยความสัมพันธ์ที่จะให้เขา action หรือจะให้จริงจังชัดเจนกับเราอะ คุณอะรอนานมากแล้วนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองอะก็มีอะไรอะ ก็มีรูปร่างหน้าตาที่ดีอะนะ ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แบบเนี้ย อืม เอาล่ะ ทีนี้มาดูคนของคุณนะคะ ตอนเนี้ย หรือในความสัมพันธ์เนี้ย เขากำลังรู้สึกสิ่งใด แสดงว่าตอนที่คุณถอยออกมานะคะ ชาวธาตุดินนะ คุณถอยออกมา คุณห่างออกมา คนเนี้ยเขาเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตนะ นะ อาจจะแก้ไขปัญหาในชีวิตไม่ได้นะ ความรู้สึกของเขาคุณน่าจะเป็นคนที่ไปเติมเต็มให้เขา หรือไปช่วยเคลียร์ปัญหาหรือจัดการปัญหาอะไรต่างๆ เพราะตัวคุณไปเป็นถึง King of Wands นะคะ คือคนทำงานเก่ง ฉลาด ขยัน แล้วก็มีเสน่ห์ แสดงว่าคุณนะ เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นสิบดาบ แปลว่าเขาเสียใจ เขาไม่สามารถ เขาเรียกอะไรอะ เสียใจ เสียความรู้สึก หรือคุณห่างออกมา ชีวิตเขามีปัญหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึก อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาอะน่าจะคอยพึ่งพิงคุณ หรือคุณคอยช่วยเหลือนะคะ ดูแลปลอบโยนอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ย สิ่งเนี้ย คือเขาเป็นคนมีปัญหา สมมติว่าทางภาระตัวเขาครอบครัวเขาหรืองานเขาหรือแล้วแต่ พอคุณ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เป็นคนที่คอยแบบเขาเรียกอะไรอะ่ะ เหมือนเป็นมันสมองให้เขาช่วยเหลือเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ชีวิตเขา มันก็เลยทำให้อะไรอะ่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยนะ มีมีทางออกในความ เอ่อ ในการจัดการปัญหาของเขาอะนะ ตอนนี้คนนี้เสียใจนะคะ สิบดาบ อาจจะเสียใจตรงที่คุณห่างออกมาหรือเดินออกมาก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ทีนี้คุณมองเขาอย่างไรนะคะ จริงๆอ่ะคุณมองว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง แล้วก็ไม่ไม่เปิดโอกาสที่จะ คือเป็นคนที่ไม่ชอบติดต่อสื่อสารนะไม่เปิดใครอ่ะรับนะเข้าไปในชีวิตเขาลึกๆอ่ะนะคุณคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เหมือนยึดถือหรือยึดติดแบบคนหัวโบราณนะไม่เปิดโอกาสหรือไม่เปิดโอกาสให้ชีวิตในการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหรือไม่คิดคิดสิ่งใดยึดสิ่งใดก็เป็นสิ่งนั้นอะไรแบบนี้นะคะไม่ยอมปรับเปลี่ยน นะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่คิดมากขี้กังวล เหมือนเป็นคนแก่คิดมากเครียดขี้กังวลอะไรเงี้ยนะคะและแปดดาบเนี่ยนะคุณรู้สึกว่าเขาอ่ะจะสงสัยอยู่ตลอดเวลาสงสัยอะไรอย่างไรแต่ไม่พูดอืมนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนว่าไม่ค่อยจะติดต่อสื่อสารทำตัวเหมือนเงียบๆหายหายไปเวลาถ้ามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเงียบหายไปนะไม่ชอบแชทไม่ชอบโทรคุยไม่ชอบโทรหานะสงสัยอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะมีแฟนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ที่คุณสงสัยอะนะคะ ทีนี้ตัวเขาอะมองคุณอย่างไรนะคะตัวคุณนะเป็นคนที่มีความสดชื่นอะมีความสุขนะคะสมมุติว่าคุณอยู่ตัวของคุณคนเดียวเองหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมีความสุขสดชื่นเวลาที่คุณเล่นนะคะคุณไม่ได้ทำงานเนี่ยคุณมีความสุขสนุกสนานเหมือนคุณเป็นเด็กแต่เวลาที่บทที่คุณคุณจะจริงจังคุณจะชัดเจนนะคุณก็เด็ดขาดคุณชัดเจนคุณมีเป้าหมายที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความชาญฉลาดนะคะนะ ทีนี้ที่สำคัญนะคะคุณนะฉลาดที่จะวางแผนนะมีเงินนะมีสติปัญญาดีแล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตด้วยที่ดีอะนะคะสิ่งที่เขามองคุณนะ ง่ายๆแหละถ้าคุณโสดหรือคนไม่เนี่ยนะคุณมีความสุขอยู่ได้อาจจะมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนก็ได้แต่คุณจะแยกแยะว่าชีวิตฉันน่ะ นะฉันจะจะต้องแบ่ง part ไม่เหมือนเขาอะที่อาจจะแบบ มัวแต่อมทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยเป็นบุคลิกเดียวที่แบบเงียบขรึมไม่พูดทำหน้านิ้วคิ้วขมวดหรืออยากจะให้คนแบบเห็นว่าเขาเป็นคนที่ดูน่านับถือหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานของเขาก็ได้ นะคะชาวธาตุดินทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าความรู้สึกที่คุณมีตอนคนเนี้ยนะคะตอนเนี้ยเดือนพฤษภาคมนี้ คุณบอกว่าคุณน่ะนะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้ว นะจะปล่อยนะเพราะว่าคุณรู้จักคนนี้นะคุณมีแต่ ตอนแรกคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะได้มีความรักครั้งใหม่ หรือมีอะไรที่ดีที่สดใสของโลกใบนี้ที่แบบเออเราเจอคนนี้เรามีความรักความรักนำเข้ามาให้ฉันนะแบบเจอแล้วคุณรู้สึกเหมือนว่ารอคอยคนนี้มาในตอนแรกนะพอตอนนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะพอเริ่มจะคุยหรือเริ่มรู้จักหรืออะไรแล้วแต่มันนำมาซึ่งความเครียดหรือความทุกข์นะคะให้คุณนะด้วยจากการกระทำของเขาและการกระทำของคุณหรืออะไรแล้วแต่คุณรู้สึกมันเหมือนว่ามันเป็นกรรมหรือวิบากกรรมทำให้คุณคิดวิตกกังวลหรือแพนิคในความสัมพันธ์มันไม่มีความมั่นคงไม่มีความปลอดภัย นะคุณรู้สึกว่าเอ่อมันหาคำตอบไม่เจอคุณอยากจะหลุดออกจากสิ่งนี้ความรักครั้งนี้เราไม่เอานะมันมีแต่ความกลัวความหวาดระแวงความไม่เชื่อใจนะความคิดเยอะคิดมากคุณอยากจะหลุดออกจากวิบากอันเนี้ยคุณไม่อยากเอามาแล้วนะคือเหมือนว่าเวลาคุณอยู่เนี่ยนะหรือจะคุยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความว่า จะโทรมาไหมจะไลน์มาไหมการโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องเจอสิ่งที่เหมือนว่าเข้ามากระทำ เขาเรียกว่ามันเป็นจุดกระตุ้นทำให้เราอะหวาดระแวงในความสัมพันธ์ไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจและเราก็เครียดหรือนะ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีความสุขเลยอะตั้งแต่คุณรู้จักคนนี้มันเป็นสิ่งนั้นอะที่ที่ไพ่กำลังสื่อมามันเหมือนว่าเขาเอาปัญหาของเขามาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ energy เนี้ยนะหมอไม่รู้ว่า สิ่งใดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณคอยต้องไป offer อารมณ์ความรู้สึกของเขาอะนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอะอะไรสิ่งนี้ก็ได้หรือเป็นคนที่ไปคอยแก้ปัญหาเป็นคนที่คอยไปเช็ดล้างชีวิตเขาอะนะคือคนมีปัญหาแล้วคุณก็ไปเช็ดล้างชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรสิ่งเนี้ยคุณรู้สึกว่าฉันหมดเวรกรรมได้หรือยังอะไรสิ่งเนี้ยนะตอนนี้คุณกำลังคิดนะคะนะ ทีนี้ ตัวเขาอะนะมองคุณนะคะจะติด นะ คุณอะนะเหมือนว่าเขามองคุณว่าตอนนี้คุณอะตัดสินเขานะตัดสินเขาไปแล้วอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมันจะมีบางกรณีนะคะที่คุณอะรู้จักกับคนนี้ไม่นานอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในหน่วยงานหรือที่คุณรู้จักกันเนี่ย คุณน่ะตัดสินใจนะคะตัดสินใจว่าการให้และได้รับหรือจะตัดสินใจไปแล้วว่าคนนี้นะจะเป็นคู่อยากให้เขาอะ action หรือทำงานในความสัมพันธ์ให้มันพัฒนากันไปในอนาคตข้างหน้า นะคะเขามองคุณว่าเออคุณตัดสินใจแล้วว่าเขาอะ เป็นคู่นะจะรักกันไปในอนาคตหรือคุณอาจจะมีความเชื่อว่าเขาเป็นเนื้อคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะไพ่สองถ้วยมันเป็นไพ่เนื้อคู่ เหมือนว่าเจอกันแล้วเนี่ยนะ เจอเจอกันเนี่ยนะคุณคิดว่าคนนี้เป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่คุณก็ได้นะคะเพราะว่า judgment มันเป็นสิ่งที่เออเจอเขาปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้เป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่เราก็ได้นะคะเป็นความรู้สึกแรกที่คุณรู้สึกมันทำให้ไพ่เนี้ยมันออกมาสิ่งเนี้ยนะคะแต่บางคน ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะเขาอาจจะมองว่าคุณนะตัดสินเขาไปแล้วว่านะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะที่จะไปกับกับเขาเนี่ยนะเขาอะการให้และได้รับมันไม่ได้เท่าเทียมกัน มันทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปอีก step หนึ่งหรือไปข้างหน้าเนี่ยไม่ได้นะคะเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เขาคิดนะคะ เหมือนว่าคุณตัดสินไปแล้วว่าการที่จะไปข้างหน้าด้วยกันเนี่ยนะคะ จับมือไปด้วยกันเนี่ยเขาอะเนี่ยที่เขารู้สึกนะคะว่าคุณตัดสินไปแล้วว่าถอยออกไปไม่เอาไปอยู่ที่ของตัวเองดีกว่านะคะเขาไม่พร้อมที่จะไปด้วยกันเหมือนว่าคุณจะจับมือเขาไปแต่เขายืนอยู่ที่เดิมเขาไม่ไปนะคุณต้องเดินออกไปถูกไหมคะ นะทีนี้มาดูว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายเนี่ยนะในความสัมพันธ์เนี้ยไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกได้ว่าคนใดคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ที่เขาจะต้องรับผิดชอบครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือลูกของเขาหรือครอบครัวเก่าที่เขาเคยเลิกอาจเป็นไปได้ นะคะสิ่งที่ challenge นะและที่สำคัญนะคะความมั่นคงทางการเงินนะคนนี้อาจจะต้องรับผิดชอบทางพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาทั้งหมดเลยคือเขาแบกรับภาระครอบครัวไว้หรือเปล่านะคะสิบเหรียญสิ่งที่ challenge ท้าทาย ถ้าคุณจะนะให้คนนี้เป็นคนที่แบบมีความมั่นคงความร่ำรวยหรือจะคบไปกันถึงวันแต่งงานนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเทียวแหละนะคะ เพราะว่าแน่นอนแหละเราเจอใครสักคนหนึ่งที่คิดว่าเป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่เราพยายามดีกับเขาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ เขาเหมือนว่าเป็นคนที่มาหวังพึ่งพิงเพราะสิบเหรียญสิ่งที่ challenge ท้าทายมันเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่เสิร์ฟความสุขความมั่นคงความมั่นใจให้เขาหรือคุณช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตให้เขาหรือเปล่าคุณต้องพิจารณาดูตรงนั้นนะคะว่าใช่ไหม เพราะว่าบางคนนะคะเข้ามาหาเรา ไม่ได้สนใจจะชอบเราพอรู้ว่าเราชอบเขาเขามักจะเอาปัญหาชีวิตของเขาอะมาพึ่งพิงเรา get ไหมคะ get นะคะคุณผู้หญิงให้คุณดูว่าความรักความสัมพันธ์น่ะมันใช่หรือเปล่านะคะแต่แน่นอนล่ะหมอแจงก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่แต่เราต้องดูว่านะคะ การช่วยเหลือเนี้ยการให้และได้รับเท่าเทียมไหมนะคะหรือว่าเราเป็นคนที่เขามีเราไว้เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตบ้านเขาครอบครัวเขาเงินในกระเป๋าเขาหรือความสุขของเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการได้จากเราใช่หรือเปล่านะคะเราเป็นคนเสิร์ฟนะเราเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ไหม เราเป็นศิลานีให้เขาไหมในชีวิตเขาใช่หรือเปล่าเราเป็นผ้าคีริ้วเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดที่เขาหมักหมมไว้ในชีวิตเขาโดยที่เขาไม่สามารถจัดสรรจัดการชีวิตอะไรของเขาได้ใช่หรือเปล่าให้ถามตัวเองนะเพื่อนๆนะ สิ่งที่ไพ่มันเปิดและบอกมานะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณอยากบอกอะไรเขาสี่ดาบนะคุณบอกสี่ดาบคุณบอกว่าดีแล้วแหละที่ฉันห่างจากคุณมาชีวิตฉันน่ะสงบสุขมากนะเพราะสี่ดาบมันเป็นการที่ไม่พูดคุยหรือไม่ติดต่อสื่อสาร คือคุณไม่อยากพูดคุยคุณไม่อยากติดต่อสื่อสารแล้วคุณจะโฟกัสที่ตัวเอง นะสี่ดาบเนี่ยก็คือเงียบนิ่ง ฉันชีวิตฉันสงบสุขดีอ่ะคุณอาจจะบอกแบบนี้ก็ได้เพราะสี่ดาบมันเป็นการไม่พูดคุยไม่ติดต่อเราไม่เอาพลังงานของเราไปให้เขาเพราะคุณเป็น King of Wands เป็นผู้หญิงที่มั่นใจแล้วจะเอาศักยภาพเรามาทำงานหาเงินแล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าฉันก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ฉันก็เป็นคนที่ฮอตฮิตนะฉันก็ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะเออนะคะ ทีนี้ฝั่งเขานะสี่ถ้วยเขาไม่พอใจเพราะอะไรคะ คุณเคยทำแบบนั้นบ้างนะคะอาจจะใช่เพราะทำไมคะเมื่อคุณไม่ทำสิ่งนั้นเขาจะไม่พอใจสิเพราะสี่ถ้วยมันหมายถึงว่า อ้าวคุณไม่รักเขาแล้วเหรอ คุณไม่หลงเสน่ห์เขาแล้วเหรอ คุณไม่เสิร์ฟความรักให้เขาแล้วเหรอคุณไม่เอากาแฟให้เขากินแล้วเหรอหรือคุณไม่โทรหาเขาแล้วเหรอคุณไม่หลงเสน่ห์เขาแล้วเหรอคุณไม่ทำดีอะไรให้เขาแล้วเหรอคุณหายไปคุณออกไปเขาก็เลยไม่พอใจไงว่านะไม่มาเสิร์ฟอะไรให้พระราชาแล้วเหรอสิ่งเนี้ยนึกออกไหมคะสิ่งที่คุณเคยทำให้อ่ะเออนะคะคิดดูว่าใช่หรือเปล่าสิ่งที่บอกพูดไปตอนนี้เขาไม่พอใจนะคะที่คุณทำไมคะมาทำตัวแบบ รักตัวเองมั่นใจในตัวเองโฟกัสที่ตัวเอง ไม่เอาปัญหาของเขามาเป็นปัญหาของคุณ คุณมีความสุขดีไงคะเพราะว่าเขามองแล้วคุณเนี่ยดูดิ King of Swords King of Pentacles สามถ้วยชีวิตคุณนะคะ ใช้เหตุผล มีตังค์แล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเล่นก็เล่นทำงานก็ทำงานตังก็มีเป็นคนที่วางแผนมีความเป็นผู้ใหญ่มีความที่เฉียบเฉียบขาดแล้วก็เด็ดขาดนะคะเขาต้องเสียใจสิเพราะว่าเสียคนอย่างคุณไปใช่หรือเปล่า นะชาวธาตุดินนะ ทีนี้สิ่งที่ เอ่อเอาคำหรือว่าสิ่งที่ตอนนี้เดือนพฤษภาเนี้ยกำลังเป็นอยู่ Devil นะคะเห็นไหมคะ Devil รู้อยู่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไหนอะเห็นไหมคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันหน่วงเหนื่อยทุกข์เครียดวิตกกังวล panic ใช่ปะจะไบโพล่าหรือเปล่านะมันเหนื่อยอะมีเรื่องหึงหวงมีเรื่องไม่เข้าใจมีเรื่องซ่อนเร้นปิดบังอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองหลายอย่างแล้วก็สามดาบอยู่เนี่ย นะคะหมอเชื่อว่ามีคนบางคนนะที่เป็นรักสามเศร้าเป็นคนที่เราโดนทรยศหักหลัง เพราะว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยนะ เราทำดีกับเขาแทบตายแต่เขาปกปิดเราให้เราเป็นแค่เพื่อนหรือคนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ทำอะไรไม่ได้อย่างใจเราแล้วก็ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์บางคนนะคะทำอย่างกับเราเป็นแฟนหรือเป็นเมียแล้วแต่ไม่ให้สถานะเราแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีกำแพงใส่เราเห็นไหมคะ นี่นะ เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ได้ให้อะไรเรานะเออทำกับเราเหมือนแฟนเราปฏิบัติกับเขาเหมือนแฟนแต่เขาให้เราเป็นเพื่อนหรือคนร่วมงานหรือคนรู้จักอ่ะ เพราะเขามีกำแพงไงเราเหนื่อยนะไพ่มันเอาคำมันบอกว่า ถ้าคุณคิดถึงเรื่องนี้ส่วนใหญ่อ่ะนะมันจะเป็นสิ่งที่คุณเจ็บปวด มากกว่าเนี่ยสิ่งที่ไพ่มันบอกนะชาวธาตุดินจริงหรือเปล่าคอมเมนต์บอกหมอแจนสิก้าวไม้เท้าคืออะไรอ่ะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียใจมากพอป่ะไพ่ให้ถามสิ่งเนี่ยคุณพวกคุณทั้งหลายนะคะ แล้วก็ Devil อ่ะนะ ไพ่ Devil มันเป็นมันสื่อในทำนองแบบว่าอะไรอะ ความไม่ชัดเจน ความหวาดกลัว ความหวาดระแวง ความหึงหวงนะ ความรักไม่เป็นไปอย่างใจ แล้วก็ความรักอย่างว้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรแบบเนี้ยนะ สามดาบมาเนี่ยก็แปลว่าความสัมพันธ์เขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจ เช่นแค่เขาปิดเราไว้ในความลับโดยที่บอกไม่ได้บอกคนอื่นเราเป็นแฟนเนี่ยเราก็เจ็บปวดเสียใจแล้วนะ และเขาก็ยังทำแบบนี้กับคนอื่นๆหรือเปล่าอีก เห็นไหมคะ เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยไหม ที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไม้เท้าอะถ้าเรายังถือคนนี้ไว้หรือเรายังมีคนนี้ไว้ในความรู้สึกเราอะเสียใจพอยังเจ็บปวดพอหรือยังเขาอยู่ในหัวเราพอหรือยังอะไรเงี้ยไพ่มันตอบแบบนี้เลยอะเพื่อนๆนะอันนี้หมอจะแปลจะแปลแบบจะแปลอันนี้นะแบบจะแปลแบบตรงๆไปเลยอะไม่รู้บางทีคุณอาจจะเจอแบบนี้หรือไม่เจอหมอไม่รู้นะคะเพราะหมอจะแปลตามไพ่ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะอืม ถ้าสมมุติว่าเราคิดเรื่องในหัวเนี่ยส่วนใหญ่ที่คิดถึงคนเนี้ยมีแต่คิดถึงเรื่องความเจ็บปวดเสียใจใช่ปะ เออ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนที่เราจะตัดสินใจถอยออกมาหรือย้ายออกมาใช่หรือเปล่าล่ะ ถูกไหม มีแต่เรื่องเสียใจอืม ถ้าเราไม่ตัดสินใจเองอะเราถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นอะ เราก็จะยอมเสียใจเราก็จะเป็นคนนั้นที่ สิ่งที่ซ่อนไว้นะคะเนี่ย ความทุ่มเทความรักความรู้สึกความอ่อนไหวความหวั่นไหวเราให้ไปเต็มร้อยแต่เราอยากจะได้ความรักมาแต่เขาไม่ได้ให้เรานี่สินะคะ เรานะเจอเขาเนี่ยเราอยากได้เขาเป็นคู่ครองเราได้อยากได้เขาเป็นเนื้อคู่อยากได้พัฒนาความสัมพันธ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนว่าโลกเนี้ยโลกใบเนี้ยเขาเจอของที่วิเศษสุดที่เจอชาวธาตุดินแต่เขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นกับชาวธาตุดินกลับมาเลยสิใช่หรือเปล่า นะคะ มันถึงให้ไพ่ที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะคะสิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ย นะคะ แบบเขาให้เราเป็นแค่อะไรคะเพื่อนที่จะขยับความสัมพันธ์อะเป็นเพื่อนอะเออเป็นเพื่อนอะอย่างเงี้ยนะ เป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือและเขาสบายเนี่ยหกเหรียญเก้าถ้วยเนี่ยนะคะ เราทำให้เขามั่นคงมั่นอกมั่นใจแต่เขาเป็นคนทำให้เราสับสนในความสัมพันธ์ บางครั้งนะคะคุณพยายามทุกอย่างเลยอยู่ฝ่ายเดียวแต่คนนั้นไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์เลย และตอนนี้บางทีมีการบล็อกกันไปแล้วว่าฉันไม่เอาแล้วบางทีถ้าดินคุณอาจจะตัดสินใจบล็อกคนนี้ไปแล้วก็ได้นะคะว่า สี่ดาบเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะบล็อกคนนี้ออกไปจากชีวิตและบล็อกความรู้สึกเลย มาโฟกัสกับตัวเองแล้วคือเหมือนคุณหลุดพ้นนะเนี่ยจริง คุณหลุดพ้นจากความเครียดคุณหลุดพ้นจาก Devil นะเนี่ยเห็นไหมคะเดือนพฤษภาคมเนี่ยเนี่ยคุณบอกว่าถ้าฉันจะมีความรักที่มันต้องเครียดที่มันต้องบ้าระห่ำอะไรขนาดเนี้ย สู้ฉันโสดใช้เงินตัวเองมีความสุขหัวเราะสบายใจเอออะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหม นั่งมองเงินในบัญชีนั่งดูเงินเข้ามาหรือไปเที่ยวกับเพื่อนไป hang out หรืออยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขสดชื่นได้ถึงแม้ฉันจะไม่มีแฟนแล้วยังไงใครแคร์เนี่ยเป็นสิ่งเนี้ยคุณกำลังเป็นสิ่งเนี้ย นะคะ สิ่งที่ challenge อันนั้นสิบเหรียญคือหมายถึงว่าคุณคบคนนี้คุณเสียอะไรไปหรือเปล่า ที่เป็นวัตถุ เสียเวลานะคะ เสียเวลาเสียความรู้สึกแค่เราไม่ได้ให้เงินเขาไปอ่ะ ที่เราไปโฟกัสเขาอ่ะ อันนั้นคือเขาเรียกก็เรียกเสียมูลค่าทางการค้านะคะ เราเสียเวลาชีวิตน่ะ นึกออกไหมคะ สมมติผู้หญิงเราอายุขนาดนี้แล้วเราคบคนนี้มันเสียเวลาชีวิต ถ้าตีมูลค่าเป็นเงินอ่ะ เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอ่ะ ได้เงินเยอะกว่านั้นไหมหรือเปล่านะ ให้คุณคิดสิ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะนะคะ อย่าลืมนะว่าการอ่านพลังงานเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องของใคร บางครั้งมันอาจจะตรงก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ไม่ได้ต้องไม่ต้องซีเรียส แต่การดูดวงส่วนตัวนั้นน่ะเราจะบอกนะคะ เป็นของคุณเอง หนึ่งถึงหก เดือนเราจะดูไปในอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกลังเลสงสัยความสัมพันธ์ว่าเขามีคนอื่นไหม เขาคบใครอยู่หรือคนเก่ากลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาระหว่างที่เขาหายไปเขามีคนไหนไหมอะไรไหมเนี่ยนะอันนั้นต้องเช็คดวงส่วนตัวเพื่อทำไมคะป้องกันการเสียเวลาของเราป้องกันการแพนิคหรือการคิดมากของเราเพื่อเราได้คำตอบแล้วชีวิตเราจะได้ดำเนินต่อไปได้ค่ะเพื่อนๆนะคะเสียเงินแค่นิดหน่อยเรามีเงินอยู่แล้วแต่เราเสียแบบไม่ให้เราเป็นโรควิตกจิตโรคแพนิคอย่างเงี้ยถูกไหมคะกังวลอยู่นั่นแหละไอ้นู่นไอ้นี่หลายอย่างเราเสียเงินไปเลยเราตัดไปปุ๊บเราก็จะได้เอาชีวิตเราไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินที่เราจะมีขึ้นเข้ามามากกว่านี้นะคะไม่ให้เราเสียเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรจิตเราอะไม่ให้จิตเราเสียไปอะนะคะนึกออกไหมกับความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือผู้คนที่มัน toxic อะเราควรปรึกษานะคะถ้าเราไปเล่าให้คนอื่นฟังเพื่อนเราคนนู้นคนนี้เรามั่นใจได้ไงคะว่าเขาจะไม่เอาเราไปพูดไม่เอาเราไปนินทาแต่ถ้าเรามาคุยกับหมอแจนหมอแจนไม่ได้เอาไปชื่อคุณไปป่าวประกาศว่าคนนี้ชื่อนี้มาไม่เคยค่ะส่วนใหญ่ก็เอาเป็นแค่ case study ยกตัวอย่างแค่นั้นแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนที่มาดูดวงถูกไหมคะมันเป็นความลับระหว่างเรากับหมอแจนถูกไหมคะอันนี้ถ้าใครอยากปรึกษาหมอไม่ได้รับดูให้ผู้ชายนะคะ แอล จี บี ที คิว ดูได้แล้วก็เพศหญิงนะคะรายละเอียดราคานะคะก่อนที่จะกดลิงก์ไลน์ อ่านให้เข้าใจครบถ้วนก่อนอ่านให้ทุกบรรทัดและคิดว่าเข้าใจดีพอแล้วแล้วเรากดลิงก์ไลน์แล้วคิดว่าเราจะพร้อมโอนนะจ๊ะโอเคนะคะธาตุดิน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะส่วนอะไรที่ดีต่อใจหรือจะนำไปปรับใช้นะคะหมอแจนยินดีนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุนหมอแจนหรือคุณกำลังรู้สึกว่าเออไม่ได้คำตอบว่ะหมอแจนนี้ทายตรงทายแม่นหรืออยากจะสนับสนุนหมอแจนเลี้ยงกาแฟหรืออะไรเงี้ยก็โอนยอดบัญชีกสิกรตองสี่ได้นะคะคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ